เฟิร์นมาเป็นแฟนได้ครับ
มาตรฐาน เสมอต้นเสมอปลาย เป็นยังไง เอาใจใส่ครับ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ตลอดไป
อ่าตลอดไปด้วย น้องเฟิร์นจ๋าทำไมผู้ชายคนนี้นะครับนะน้องเฟิร์นเลือกที่จะจับมือและพร้อมจะเดินไปด้วยกันครับ
เขาเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็พี่แล้วก็เป็นเป็นคนให้คำปรึกษาที่ดีค่ะ
อ่าเป็นทุกอย่างให้เธอครับทั้งเพื่อนทั้งพี่และทั้งแฟนนะครับเป็นที่ปรึกษาชั้นยอดนะครับให้หัวใจของคนทั้งคู่มาคลิกกันมาลงตัวกันอ่ะในช่วงนี้ขอนะฮะภาพหวานๆสักนิดนึงบ่าวสาวหันหน้าเข้าหากันหน่อยครับ บ่าวสาวหันหน้าเข้าหากันเลยนะครับ จับมือกันครับจับมือกันไว้เดี๋ยวเริ่มที่เจ้าบ่าวก่อนเลยครับเดี๋ยวเจ้าบ่าวของเราครับจะขอนะครับให้คำมั่นสัญญาหรือว่าบอกรักเจ้าสาวของเรานะครับทุกท่านร่วมกันเป็นสักขีพยานในวันนี้ด้วยนะฮะเจ้าบ่าวครับจับไมค์ไว้มองตาผู้หญิงคนนี้แล้วบอกรักน้องสักนิดท่านเรียนเชิญครับ
รักนะ จุ๊บจุ๊บ
เช่นกันครับเช่นกันครับเจ้าสาวครับน้องเฟิร์นครับนะฮะขออนุญาตส่งไมค์ต่อให้กับเจ้าสาวของเราด้วยน้องเฟิร์นพร้อมไหมครับพร้อมและเรียนเชิญครับ
รักเหมือนกันนะ
เหมือนเมื่อเช้าเลยคำพูดอย่างเดียวไม่พอสิบแปดบวกอีกหนึ่งรอบเนาะสิบแปดบวกกันอีกหนึ่งรอบนะครับมีเด็กปิดตาเด็กนิดนึงนะฮะจุ๊บพิษเลยนะฮะจุดแรกเหมือนเดิมครับที่หน้าผากเลยครับ นะฮะอีกครั้งหนึ่งอ่า และจุดที่สองครับเลื่อนลงมาหอมที่แก้มครับ และจุดต่อไปครับนะพี่ใช้คำเดิมเลยฮะคือประทับริมฝีปากครับประทับริมฝีปากหนึ่งสองสามขอเสียงตบมือกับบ่าวสาวด้วยครับ อ่าเป็นที่เรียบร้อย สาวๆครับสาวๆสาวๆท่านใด อยากมีรักดีๆแบบน้องเฟิร์นในวันนี้อยากเป็นผู้โชคดีสาวคนไหนที่มีแฟนแล้วยังไม่ได้แต่งงานสาวคนไหนยังโสดลุกขึ้นมาเลยฮะขอเพลงมันๆให้กับว่าที่เจ้าสาวครับช่วงนี้เดี๋ยวเราโยนช่อดอกไม้กันครับเรียนเชิญออกมาเลยฮะมาครับนะฮะเรียนเชิญมาด้านหน้าเลย เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญ มาเลยฮะสาวโสดครับออกมาเลยครับมานะครับมาเป็นว่าที่เจ้าสาวมาเป็นว่าที่นะครับนะคนที่จะได้ความรักดีๆฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเรียนเชิญ เรียนเชิญฝั่งนี้เลยครับมาฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้เลยฮะกว้างๆครับเรียนเชิญเลยครับ มีเพิ่มเติมไหมฮะเรียนเชิญออกมาเลยครับเรียนเชิญนะคนไหนยังโสดออกมาเลย นะน้องๆครับน้องเจ้าสาวมาเลยครับมาเลย เรียนเชิญครับนะเดี๋ยวให้น้องเฟิร์นเรียกรายชื่อเลยเดี๋ยวให้เจ้าบ่าวเรียกรายชื่อนะครับท่านไหนยังโสดออกมาเลยฮะเรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับมาเป็นสาวๆผู้โชคดีในวันนี้เรียนเชิญออกมาเลยนะครับ มาเลยฮะนะฮะก้าวมาเลยครับนะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญเลยมาเลยฮะ อ่ะเรียนเชิญเลยครับมาครับมีอีกไหมครับเรียนเชิญเลยฮะ เรียนเชิญเลยข้างๆใครยังโสดช่วยกันสะกิดเลยครับนะครับออกมารับช่อดอกไม้ครับจะได้ความรักดีๆต่อจากคู่บ่าวสาวในวันนี้ฮะเรียนเชิญมาเลยครับออกมาเลย มีไหมครับมีอีกไหมฮะเรียนเชิญเลยครับ อ่า เรียนเชิญครับเรียนเชิญมาเลยครับ มีเพิ่มเติมอีกไหมครับนะข้างๆใครยังโสดสะกิดกันออกมาเลยนะครับ คุณป๊อปครับคุณป๊อปฮะลุกขึ้นเลยครับคุณป๊อปท่านไหนเรียนเชิญครับลุกขึ้นมาเลยมีอีกไหม โอเคครับ